เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมา สมาคมสโมสร กสทโทรคมนาคม และโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี ได้จัดพิธีลงนามความร่วมมือโครงการ CAT FUTSAL Academy เพื่อเสริมสร้างทักษะและสนับสนุนด้านกีฬาฟุตซอล ให้นักเรียนและเยาวชนได้มีศักยภาพที่ดีขึ้น สามารถต่อยอดให้เป็นนักกีฬาฟุตซอลอาชีพได้ในอนาคต โดยงานนี้จัดขึ้นที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี
สวนกุหลาบนนท์เนี่ยนอกจากจะ สนับสนุนเรื่องวิชาการที่เป็นเลิศแล้วเนี่ย ยังมีเด็กกลุ่มอื่นอีก ซึ่งมีความสามารถและความสนใจต่างกัน ฟุตบอล บาสเกตบอลวอลเลย์บอลแล้วก็มาฟุตซอลเนี่ย เมื่อแคทมาให้การสนับสนุนเนี่ยมันทำให้เกิดความจริงจังทั้งกีฬาทุกประเภทเนี่ยเราสนับสนุนจนถึงทีมชาติทั้งนั้นในกรณีที่เป็นแมตช์แข่งขันที่จำเป็นต้องใช้ชื่อโรงเรียนเราก็จะใช้ตามปกติ ถ้าเป็นแมตช์แข่งขันที่ต้องใช้ในนามสโมสรเราเต็มใจที่จะใช้ในนามของ สโมสรของ แคทฟุตซอลครับไว้ใจเราเราพร้อมสนับสนุนแคทแล้วเราก็อยากเห็นฟุตซอลทีมชาติไทยฟุตซอลที่ เป็นเด็กสวนกุหลาบนนท์ครับ
เป้าหมายของแคทเองเนี่ยก็จะเป็นการพัฒนานะฮะนักเรียนและเยาวชนโรงเรียนสวนกุหลาบนนทบุรี ในการที่จะ ฝึกฝนในมุมของกีฬาฟุตซอลเนี่ยฮะเพื่อที่จะเข้าไปสังกัดใน CAT FC สมาคมสโมสรกสทโทรคมนาคมเนี่ยได้ส่ง เข้าแข่งขันใน AIS Thailand Futsal League 2016 นี้ด้วย เพื่อที่จะ เป็นการร่วมมือนะครับ สร้างเสริมให้ นักกีฬาฟุตซอลนะครับในระดับนักเรียนสามารถที่จะขยายต่อไปอย่างอนาคต สามารถที่จะเป็นนักกีฬาฟุตซอลอาชีพ แล้วก็เป็นนักกีฬาทีมชาติในระดับต่อไปครับ
ตอนนี้ที่ดูจาก อันดับของคะแนนนะครับ ผมก็ดูว่าตอนนี้เราอยู่ในกลุ่มท้ายตารางนะครับ ผมมีเป้าหมายอยู่แล้วอันดับแรกคือต้องการ พาทีมหนี จากกลุ่มท้ายตารางก่อน จะต้องปรับจูนแก้ไขยังไงในเลข2เพื่อจะเติมนะเติมผู้เล่นหรือปรับเปลี่ยนเนี่ยเพื่อจะทำผลงานให้ออกมาดีที่สุดนะก็จะสร้างผลงาน ผมคิดว่าผมอยากอยู่กลางตารางนะเป้าหมายของปีนี้ นอกจากนั้นผมคิดว่ามันเป็นโบนัส นะครับถ้าปีนี้ทำได้ดี ปีหน้ามันต้องมีการปรับหรือมีการแก้ไขจุดบกพร่อง ต่างๆ น่าจะดีกว่าปีนี้ การทำ Cat Academy เนี่ยมันเป็นประโยชน์และมันเป็น อนาคตระยะเวลา 2-3 ปีต่อเนี้ย จากปีนี้ไปเนี่ยมันจะมีนักกีฬาที่เป็นอยู่ในโครงการ Academy เนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองและสามารถเข้ามาเติม สโมสรนะครับเพื่อสร้างเด็กให้เป็นของสโมสรจริงๆ โดยที่เราไม่ต้องการไปดึงจากที่อื่นมานะครับถ้าเรามีเยาวชนหรือมี Academy อย่างเงี้ยเราสามารถจะปลูกฝังและสร้างเด็กให้รักองค์กร ผมคิดว่าตอนนี้ผมใส่เสื้อสีส้มแล้วเป็นคนแคทแล้วนะครับ จะทำชื่อเสียงแล้วก็สร้างผลงาน ที่ดีนะครับให้กับแฟนๆให้กับ สโมสรถ้า ทำได้เร็วผมว่ามันก็จะเห็นภาพอะไรออกมาได้เร็วแล้วทุกอย่างมันก็จะประสบผลตามมาก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดแล้วฝากแฟนคลับแฟนแคทช่วยเชียร์ด้วยนะครับให้โอกาสให้เวลาสักพักหนึ่งผมคิดว่าสิ่งต่างๆสิ่งที่ดีจะกลับมาสู่ สโมสรแคทแน่นอนครับ
ขอฝากไปถึงแฟนคลับนะฮะ Cat FC นะครับแล้วก็พนักงานลูกจ้างของบริษัทกสทโทรคมนาคมจำกัดมหาชนหรือ CAT เนี่ยนะครับโปรด ให้การสนับสนุน Cat FC ในครั้งนี้ด้วยนะครับเพราะว่า ก็เราอยู่ในอันดับที่ 12 นะฮะณขณะนี้แต่เมื่อได้โค้ชเอกเข้ามาช่วยเนี่ยผมคาดว่า ทิศทางของทีม Cat FC เนี่ยน่าจะเป็นบวกมากขึ้นนะครับขอให้เชื่อมั่นนะฮะว่า Cat FC เนี่ยโดยทางผมและก็ทีมงานเนี่ยจะพยายามผลักดันเต็มที่ที่สุดนะฮะขอให้แฟนๆเป็นกำลังใจด้วยครับ